วันนี้มาท่องจำไปกับแจ็คดีกว่านี่วันนี้แจ็คมีเกี่ยวกับพรบบริหารราชการแผ่นดินมาฝากนะคะ เขาบอกว่าการจัดสรรงบประมาณและการบรรจุแต่งตั้งบุคคล เข้าดำรงตำแหน่งหรือปฏิบัติหน้าที่ เราต้องคำนึงถึง สิบ ข้อที่จะเรียกว่าจุดมุ่งหมายหรือหัวใจสำคัญของพรบบริหารราชการแผ่นดินนั่นเองค่ะ มี สิบ ข้อนะคะ มาดูข้อแรกกันนะคะ หนึ่ง ประโยชน์สุขของประชาชน สอง เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจภาครัฐค่ะ สาม ความมีประสิทธิภาพค่ะ สี่ ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแห่งรัฐค่ะ ห้า การลดขั้นตอนการปฏิบัติงานค่ะ หก การลดภารกิจและยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็นค่ะ เจ็ด กระจายภารกิจและทรัพยากรให้แก่ท้องถิ่น แปด การกระจายอำนาจการตัดสินใจค่ะ เก้า การอำนวยความสะดวก และ สิบ การตอบสนองความต้องการของประชาชนค่ะ ที่การจำนะคะ สุข สะดวก สนอง สอง ลด สอง กระจาย ยุบเลิกอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดผลสัมฤทธิ์ที่คุ้มค่าค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือที่เราจำเป็นต้องจำนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อ ที่เราต้องคำนึงคือ การปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการ ต้องใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เราต้องคำนึงอย่างยิ่งเลย มีทั้งหมด ห้า ข้อ หนึ่ง คือความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงานค่ะ สอง การมีส่วนร่วมของประชาชน สาม เปิดเผยข้อมูลนะคะ สี่ การติดตามตรวจสอบ และสุดท้าย เราจะต้องมีการประเมินผลการปฏิบัติงานด้วยค่ะ ก็สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะคะ คือเป็นตัวกำหนดตำแหน่งอัตราเงินเดือนโดยคำนึงถึงคุณภาพและปริมาณงานค่ะ คือแจ็คจะจำอย่างนี้ สอง ตัวที่แบบว่าการแบ่งราชการออกเป็นส่วนๆกำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนเราต้องคำนึงถึงคุณภาพปริมาณงานเนาะ คิว สองตัวค่ะแจ็คก็เลยจำแบบนี้ อืมเอ้ยโอเค ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอ่าคลิปนี้แจ็คไว้อัดแล้วเอาไว้จำเป็นแค่แบบเออความจำของแจ็คเฉยๆอะค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกับแจ็คใหม่ แต่ถ้าแบบเออมันทำให้อ่าใครที่เข้ามาฟังแล้วมันเออเก็ตไปกับแจ็คก็โอเคค่ะ เดี๋ยวแจ็คมาทำคลิปใหม่นะ